ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการแบ่งกันไปนะก็เป็นเมืองกำแพงเพชรนะสำหรับวันนี้มีด้วยกัน2เหรียญนะครับบอกไปเลยเพื่อนๆ2เหรียญนี้เปิด120รวมส่งนะ2เหรียญรวมกัน120นะครับไม่ใช่เหรียญละ120นะ2เหรียญ120นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเหรียญแรกนะของวัดไตรตึงสารามนะปี37เหรียญนี้ก็แท้ดูง่ายนะเดิมๆนะครับผิวสภาพนิ่งๆมีเส้นเสี้ยนใช่ไหม เป็นเหรียญหลวงปู่เชงนะครับ เส้นเสี้ยน เป็นผิวหลังเหรียญนะครับ อายุ72ปีนะ นี่นะครับก็เดิมนะครับเห็นนะธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติพระแท้คราบฝุ่นคราบสนิมเนี่ย เขียวๆเลยนะครับ ดูง่ายไปเลยนะแบบนี้ เห็นไหม หนังสือลึกคมชัดนะครับ เห็นไหมตัวหนังสือ ปึ้งๆเลยแบบนี้แท้เลยนะ ถ้าสายเพื่อนๆก็จัดไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ ยันเนี่ยบี้ได้นะอาจจะเกิดจากการปั๊มเยอะปั๊มอะไรพวกนี้นะ ปั๊มท้ายๆมีบี้มีแบนได้นะครับ นี่นะครับกำแพงเพชรปี37เห็นไหมธรรมชาตินะ ดูง่ายนะครับเห็นไหม นี่นะก็ประมาณนี้สำหรับเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆโอเคเรามาดูกันเหรียญที่2เหรียญที่2เหรียญนี้นะครับก็เป็นเนื้อทองฝาบาทนะผมดูเป็นทองฝาบาทหรือว่าทองเหลืองนะครับแบบนี้ แท้ดูง่ายนะครับแบบนี้ใช่ไหม ดูยันโตอุ โอ้โหเป็นอย่างเด้งเป็นสั่นเลยนะ แท้เลยแบบนี้ พระพุทธวชิรญาณนะครับ นี่นะก็เดิมดีนะครับเหรียญนี้แท้เลยแบบนี้ นี่นะ กำแพงเพชรนะ แท้ดูง่ายนะครับ เนี่ยดูดวงตามาเป็นเม็ดเลย นี่นะครับ วัดมหาโพธิมงคลนะ ก็จะประมาณนี้ผมดูเป็นทองเหลืองนะเพื่อนๆดูยังไงก็คอมเมนต์แล้วกันไม่น่าใช่กระไรทองนะอันนี้ทองฝาบาท โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ2เหรียญมาให้รับชมพระแท้กันอย่างน้อยได้ดูพระแท้กันทุกวันนะครับ โอเควันนี้ก็แท้ดูง่ายนะประกันแท้ให้นะครับเพื่อนๆใครสนใจก็ติดต่อคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้สวัสดีครับ